โรงเรียนบ้านท่าเสากระโดง ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ โรงเรียนบ้านท่าเสากระโดง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 5 หมู่ 2 ตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร บริหารงานโดยนางสิริพร อิ่มสุขศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านท่าเสากระโดง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 107 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 10 คน วิสัยทัศน์โรงเรียน มุ่งมั่นพัฒนาสู่มาตรฐานการศึกษา เป็นพลเมืองดี มีทักษะทางอาชีพและเทคโนโลยี สร้างเครือข่ายความร่วมมือภายใต้วิถีชีวิตใหม่ บนพื้นฐานความพอเพียง อัตลักษณ์โรงเรียน จิตอาสา ก้าวหน้าเทคโนโลยี เอกลักษณ์โรงเรียน องค์การแห่งการเรียนรู้ พัฒนาความเป็นพลเมืองดี มีทักษะอาชีพ โรงเรียนบ้านท่าเสากระโดง มีการดำเนินงานแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มงาน สรุปได้ดังนี้ 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา การมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา และการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยกำหนดวิสัยทัศน์ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา เกณฑ์การวัดและประเมินผลและการจบหลักสูตรการศึกษา เพื่อให้การจัดทำหลักสูตรสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และปรัชญาของโรงเรียน มีความเหมาะสมกับบริบทของท้องถิ่น ส่งเสริมให้คณะครูเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน นำไปสู่การออกแบบกิจกรรมที่สอดคล้องกับหลักสูตร และนำเทคนิคมาปรับใช้อย่างต่อเนื่อง การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และสื่อประกอบการสอน การส่งเสริมการศึกษาภายในและภายนอกโรงเรียน เพื่อเป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับนักเรียน การทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ การกำหนดมาตรฐานการศึกษา เช่น แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ ส่งเสริมกิจกรรมทักษะการเรียนรู้ ดนตรี กีฬา อาชีพ เช่นการเรียนดนตรี การปลูกผักตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การแปรรูปอาหารจากเห็ดนาง 2. ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการใช้งบประมาณ ดำเนินงานอย่างถูกต้องตามระเบียบราชการ สามารถตรวจสอบได้ มีหลักฐานการใช้เงิน รายงานเงินคงเหลือประจำวัน ทะเบียนคุมงบประมาณ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการคุมการเงิน พัสดุต่างๆ รายงานสรุปโครงการหลักฐานการจ่ายเงิน สรุปการใช้จ่ายเงิน การรายงานต่อหน่วยงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง 3. ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีการนิเทศติดตามการปฏิบัติงานของบุคลากรทุกคน และมีการรายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน รวมถึงการเขียนรายงานประเมินตนเองทุกปี มีการจัดสวัสดิการให้กับบุคลากร เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในโอกาสต่างๆ อย่างต่อเนื่องและเหมาะสม ทำให้องค์กรเกิดความสามัคคี และนำไปสู่การทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดกิจกรรมศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาบุคลากร เพื่อนำองค์ความรู้ใหม่ มาพัฒนา ปรับปรุง และประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้สนองต่อเป้าหมายของโรงเรียน 4. ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กำหนดจุดเด่นจุดด้อยของโรงเรียนร่วมกับชุมชน นำมาสู่การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพโรงเรียน และการจัดทำโครงการต่างๆ การนิเทศติดตาม และการรายงานผลการปรับปรุงภูมิทัศน์ และการดูแลอาคารสถานที่ เพื่อให้เอื้อต่อการใช้งาน การแบ่งเขตพื้นที่ทำความสะอาดตามที่ได้รับมอบหมาย มีการแบ่งครูเวรปฏิบัติหน้าที่รับนักเรียน การปฏิบัติกิจกรรมหน้าเสาธง การแสดงความเคารพต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการทำความเคารพน้องสวัสดีพี่ พี่สวัสดีน้อง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ นอกห้องเรียน เพื่อเสริมสมรรถนะที่สำคัญ เช่น กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม การสวดมนต์ทุกวันศุกร์ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสาพัฒนาโรงเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมการเยี่ยมบ้านเพื่อเก็บข้อมูลทุกปีการศึกษา และมีการประชุมผู้ปกครองภาคเรียนละ1ครั้ง ผลงานและรางวัลที่ได้รับในปีการศึกษา 2566 มีดังนี้ โรงเรียนบ้านท่าเสากระโดง ได้รับรางวัลจากการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ที่ระดับผลคะแนน AA ซึ่งจัดอยู่ในลำดับที่ 9 ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 รางวัลเหรียญทอง กิจกรรม Green and Clean 5 ส ระดับเขตพื้นที่การศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก รางวัลคลิปสั้นในดวงใจ สสร6 ในการประกวดคลิปสั้นหัวข้อ เปิดสวิตช์พลเมืองรุ่นใหม่ ใส่ใจพัฒนาประชาธิปไตย โรงเรียนบ้านท่าเสากระโดง ได้รับรางวัลคลิปสั้นยอดเยี่ยม ด้านความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนอ นางสิริพรอิ่มสุขศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าเสากระโดง ได้รับโล่รางวัลผู้สร้างคุณูปการต่อสำนักงานสกสค คุณปรีชาอ่ำเจริญ กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านท่าเสากระโดง ได้รับรางวัล บุคคลต้นแบบทำดีด้วยหัวใจ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1จากผลการดำเนินงานที่กล่าวมาข้างต้น สะท้อนสู่เอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า องค์การแห่งการเรียนรู้ พัฒนาความเป็นพลเมืองดี มีทักษะอาชีพ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ